ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับผมคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาดักเบ็ดคันไม้ไผ่ครับผมเนาะ มาในคลิปนี้ก็ไม่ได้ดักหมายที่ผมเคยพาพี่น้อง เอฟ ซี ดัก เมื่อคลิปก่อนนะครับผมมาอ่างใหญ่เลยครับผมแถวบ้านผมก็จะเรียกว่าซอยสารครับ อ่างคลองใหญ่ซอยสารครับผมไม่ได้หมายบ้านหลังสูงเนาะ นี่ครับผมคันเบ็ดคันไม้ไผ่ ห้าสิบคันครับ คัน ที่ใช้ดักในคลิปที่แล้วแล้วครับผมเหยื่อก็จะเป็นปลากระดีครับผม นี่ครับผม คลิปนี้ก็ตั้งใจว่าจะรอดูกลางคืนเลยครับ หมายบ้านหลังสูงผมเข้าไปดูมาปักตบปิดทางเข้าหมดเลยครับผมเข้าไม่ได้เนาะก็เลยออกมาดูหมายนี้ครับผมหมายนี้ไม่รู้ว่าจะมีตัวปลากายหรือเปล่าครับ เนี่ยผมว่าจะดักอ่าวนี่แหละ อ่าวเนี่ยครับผมน้ำขึ้นเยอะครับผมฝนตกแรงเนาะน้ำขึ้นเยอะเลยครับผมเนี่ยเรือใครไม่รู้จมไปแล้วลำนึง <laughs> เดี๋ยวเตรียมเสบียงเตรียมแก๊สมาครับผม พอดีเจ้าโดมมันไปใส่ ปลาไหลมาเอาปลาไหลมาแกงเลยครับผมทำมาเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับผมเนื้อเนื้อปลาไหลเนาะ นี่ครับ ทำมาเรียบร้อยเนาะเจ้าโดมมันไปใส่ ตุ้มมา พอดีจะเอามาแกงกินในอ่างนะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวผมขนของลงเดี๋ยวไปดักเบ็ดกันนะเสียงปลาช่อนครับผม อย่างนี้ต้องเบ็ดปักคันสั้นๆเนาะครับเนาะเนี่ยดักตามข้างๆฝั่งเนี่ยผมน้ำขึ้นใหม่ๆอย่างนี้ ปลาช่อนส่วนมากจะเข้าฝั่ง ไปครับผมเดี๋ยวเอาของลงเดี๋ยวติดตามกันดูครับผมว่าจะมี ปลาอะไรติดเบ็ดเราบ้างครับผมว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับผมในคลิปนี้เนาะ มาครับ นี่ครับผมเบ็ดห้าสิบคันเรา เดี๋ยวดูครับผมว่าจะเป็นยังไงเนาะ หมายนี้ก็เพิ่งมาดักเป็นครั้งแรกนี่แหละครับผม ทีแรกว่าจะไปดักตรงบ้านหลังสูงนะครับพอดี เออ ผักตบปิดทางเข้าครับผมเข้าไม่ได้ ก็เลยออกมานี่ เดี๋ยวลุ้นดูครับผมว่าจะมีตัวไหม มีตะข่ายด้วยครับผม มีนานาเขามาใส่ตะข่ายไว้ ปลากายไม่มีตัวขึ้นเลย เบ็ดก็เป็นชุดเดิมแล้วครับผม เดี๋ยวมัดก่อน มัดคันเบ็ดแล้วครับผมมัดคันเบ็ดเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ไปครับผม คันไหนมีสายหลีดอย่างนี้ก็มั่นใจนะครับผม กัดไม่ขาด <laughs> มัดกันไว้ก่อน เพราะเบ็ดเราเสียบไม่ถึงดินครับมัด อาศัยกะว่ามันกินแล้ว ไม่ให้มันดึงคันเราหนีครับผม ทุ่นตะข่ายนะครับมีตะข่ายด้วย อ๋ออ๋อพันอีก เกี่ยวท่อนหางครับ นี่ครับผมประมาณนี้เนาะ ไปครับผมเดี๋ยวไปเนี่ยใส่กันไปเรื่อยๆเนี่ยครับผม ตาม อ่าวนี่แหละ ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูสักทุกหลังนะครับผมเนาะเดี๋ยวตัดเป็นช่วงๆไปครับ ในโดมข้างหน้านี่อีกสักหลัง โอ้ดักตะข่ายไว้ ดูครับผมเขาดักแล้วเขาไม่เก็บอะ จนปลาเน่าหมดแล้วเนี่ย โอ้ถ้าปลาไหนจะติดเบ็ดเราโดมแบบนี้ปะ
โอ้
โอ้ ดูครับผมตะข่ายเนาะนนทุ่นตะข่าย เอ้าหมานใครหมานมัน <laughs> มาแล้วนี่ไม่มีที่ลงครับผม ข้างในเนี่ยตะข่ายทั้งนั้นนะครับผมนี่ เอาตัวที่มันติดเนาะ <laughs> เออ เล่นดักแล้วไม่เก็บเลยครับผมดักทิ้งเลย ไม่เสียดายเพราะซื้อมาหลายบาทอยู่ได้ผืนหนึ่ง ปิดอ่างเลยนะช่วงนี้เขาไม่ให้ใส่ตะข่ายนะครับนี่ แอบใส่ได้ยุแต่น่าจะเก็บบ้าง ไปดมพายเข้าไป ยังไม่ได้ใส่เหยื่อเลย เดี๋ยวลูกปลาเออเดี๋ยวลูกปลามันดิ้นหล่นน้ำ ปลาผักตบนี่ดักไม่ได้เลยครับผมตะข่าย <laughs> ติดเกินครับผมมันติด ติดเอผักตบเกินนี่ครับผมเพิ่งเอามาใส่นี่อีกหลังหนึ่งแนวนี้ไม่ได้ดักเลยครับมีแต่ตะข่ายครับผม นี่รวมตรงนี้แหละ นี่ก็ตะข่ายอีกนี่ ดูครับผมนี่โอ้แบบนี้ ทำไงดีโดม ย้ายไปฝั่งนู้นไป ไปเลยดักตรงนี้แค่หลังเดียวไปฝั่งนู้นเลย ไม่ไหวครับผมดูครับผมนี่ เล่นดักแล้วไม่เก็บแบบนี้ ไปนี่แหละพาพายผาไปนี่แหละไปครับผมเดี๋ยวไปดักฝั่งนู้นกันน้ำตื้นๆนู่นครับผม ครับ เดี๋ยวผมจะเดินดักตามฝั่งนี่นะครับผมน้ำตื้นๆ เพราะว่าไอ้ตรง เดี๋ยวดูเดี๋ยว ตรงนู้นตะข่ายทั้งนั้นเลยครับผม ปักปลาช่อนครับผมเผื่อปลาช่อนมันกิน ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะมีตัว <laughs> หรือเปล่าครับผม ตะข่ายหมดเลยครับผมนี่รอบอ่าวนี่เลยครับผม โอ้ ผมก็คิดว่าเขาปิดอ่างนึกว่าแต่จะไม่มีตะข่ายครับผม ได้ตะข่ายเพียบ <laughs> ขนาดปิดอ่างนะเนี่ย ไปผมเดี๋ยวเดินดักเนี่ยแหละครับผม ตามน้ำขึ้นใหม่ๆนะครับผมลุ้นปลาช่อนเนาะ ปลากายคงไม่ได้ลุ้นหรอกครับ <laughs> เบ็ดเหลือเพียบเลยครับผม ฝนก็ทำท่าครับผมนู่นดู คืนนี้รอดูสักรอบครับผมเนาะกลางคืน ยังไงเดี๋ยวมัดเอากับไอ้ต้นหญ้านี่ด้วย นี่ครับผม ใส่เล่นปลาช่อนด้วยเน้นปลาช่อนครับผม เดี๋ยวผูกไว้สักหน่อย ปักไว้ก่อนก็ได้แล้วค่อยเอาเดินเอาเบ็ดใส่ไอ้เอาลูกปลาเกี่ยวทีหลัง ไปครับผมเดี๋ยว ผมจะเดินใส่ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันอีกทีตอนค่ำๆครับผมเนาะตอนมืดๆเลยครับผมเดี๋ยวผมจะใส่ไปก่อนมันจะค่ำแล้วครับผมเบ็ดเบ็ดยังเหลือเยอะเลยครับ เพราะว่าที่ดักมันค่อนข้างที่จะน้อยครับตรงนั้นมันดักไม่ได้เลยน่าเสียดายครับเนี่ย เดี๋ยวเจอกันตอนค่ำๆครับผม ครับขึ้นมาถึงฝั่งแล้วครับผมเบ็ดดักไม่หมดครับ นี่ครับผมเบ็ดที่เหลือเนาะ นี่ปลากระดีครับผมปลากระดีเหลือเยอะเลยแล้วครับผม เบ็ดเหลือประมาณสิบกว่าคันครับดักไม่หมด ตะข่าย ล้อมรอบเลยครับผมเนาะ ไม่เหมือนหมายบ้านหลังสูงครับแต่หมายบ้านหลังสูงผมเข้าไปดูแล้วมัน มันไม่มีที่จะเอาเรือลงเลยครับผักตบมันปิดอ่าวหมดเลยเนาะ กำลัง จัดแจงเตรียมจะแกงปลาไหลครับผม มีทีมงานมาอีกหนึ่งคนครับผมนี่ นู่นตกปลาอยู่นู่น มีนานาเขาค้างอยู่ฝั่งนู้นเลยครับ เสียงเพลงตึ้มๆอยู่ ไปครับผมเดี๋ยว ช่วงรอเวลาเนาะแกงปลาไหลกินข้าวเย็นกันครับผม นี่ครับผมปลาไหลจะดมดักมา ไก่ เก็ตครับผม นู่นดักมาไก่นู่นทีมงาน ลูกหลานอยู่กับที่บ้านแล้วครับผมเนาะ ไปครับผมเดี๋ยวแกงปลาไหลกินข้าวกัน มาครับเดี๋ยวมาแกงปลาไหลกัน มาอ่างก็อย่างนี้แหละครับผมมาทำกับข้าวกินในอ่างอย่างนี้แหละ บรรยากาศนะครับผมมาเอาบรรยากาศด้วยเนาะแต่ปลาวันนี้ไม่ค่อยมั่นใจเลยครับผมว่าจะได้หรือเปล่า แต่ขายเยอะครับผมอย่างที่เห็นในคลิปแหละครับผมปลาไหลนี่ประมาณ โลนึงโลกว่าครับนี่
เออปิดไม่ได้เว้ย
ไปเหรอ
อืม
เปิดไปเลย พริกแกงแวะซื้อมา ผมจะแกงใส่ใบยี่หร่านะครับผมนี่ใบยี่หร่าเอามาแต่แต่บ้าน หมดเลย กระเด็นกระเด็น ปลาไหล ดูครับผมดูเนื้อเนาะ นี่
อันนี้สิบสิบกว่าตัว
ใส่เลยครับผม พอแล้วนี่ก็พอแล้วนี่ อันนี้เดี๋ยวมัดใส่ถังน้ำแข็งไว้
อืมน้ำลายแตก
กระชายครับผม นี่ ใบยี่หร่าครับผม ส่วนนี้ใบมะกรูด ใบมะกรูดครับผม หอมแล้วหอมแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำครับผมเติมน้ำสักหน่อยเนาะ กระชายครับ ปลาไม่รู้ว่าจะติดให้เราหรือเปล่า <laughs> อร่อยไว้ก่อนคลิปนี้ อืม ขั้นตอนสุดท้ายครับผม โอ้พริกแกงข้าวเหลืองดีครับ หอมเนี่ย นี่ครับ นี่นี่อันนี้ อืม โอเค ปิดเลย นี่ครับแกงปลาไหลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมนี่ เหลืองดีครับผมพริกแกงแวะซื้อข้างอ่างมาเนาะขี่รถเข้ามา แวะร้านค้าครับผม นี่ ชิมก่อนครับผม ขอน้ำด้วย ปลาสดๆอร่อยอยู่แล้วครับ อืม เนี่ยครับผมมาบรรยากาศเนาะ มาอ่างก็ต้องมาอย่างเงี้ยครับผม มาหาปลาก็ต้องกินปลา แต่ปลานี่หามาจากทางบ้านนะครับผมจะดมไปดักตุ้มมา แต่คลิปนี้ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่าครับผมตะข่ายเยอะเหลือเกินครับผมหน้า อ่างทางนี้เนาะทางแถวบ้านผมก็จะเรียกว่า ไอ สารซอยสารเนาะ ตะข่ายค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับผมรอบอ่าวเลยที่ผมดักอย่างที่นานาเห็นในคลิปแหละครับผมเนาะเดี๋ยวลุ้นกันดูครับผม เหลือเบ็ดมาหลายหลังอยู่นะสิบกว่าหลังแล้วครับผม เดี๋ยวลุ้นกันดูว่าจะมีตัวมีแต้มมีตัวหรือเปล่าเนาะไม่ค่อยมั่นใจเลยครับผม เพราะไอ้หมายบ้านหลังสูงนั่นก็ผักตบปิดทางเข้าเอาเรือออกไม่ได้ครับผมเนาะก็เลยมาทางนี้ไหนๆก็มีเวลาว่างก็เลยลองดูครับผมเนาะเผื่อมัน จะหมานเดี๋ยวติดตามกันดูครับผม ไปเดี๋ยวผมขอตัว <coughs> กินข้าวกินอะไรก่อนครับผมเนาะเดี๋ยวเจอกันอีกทีประมาณสักสามทุ่มเดี๋ยวไปดูรอบแรกครับผม เดี๋ยวขอตัวกินข้าวครับผมเดี๋ยวเจอกันตอนสามทุ่มครับผมเดี๋ยวไปลุ้นพร้อมๆกัน ไปครับผมได้เวลาแล้วครับผม อิ่มแล้วครับผมกินแกงไป <laughs> อิ่มแล้วนี่กำลัง พายเรือออกจากฝั่งครับผมนนฝั่งเนาะรถผมจอดอยู่นน เดี๋ยวไปดูเบ็ดกันครับผมว่าจะมีตัวไหมเนาะ ตอน หัวค่ำฝนทำท่าจะตกพอ สามทุ่มครับผมดูเดือน นู่นครับผม บรรยากาศดีครับผม เดือนหงาย นู่นหลังแรกเรา ไม่ค่อยมั่นใจเลยครับผมเพราะว่าตะข่ายเยอะครับ โอ้ยโดมอยู่เหมือนเดิม นู่น ลองพายไปดูว่าเผื่อเหยื่อมันตายมันอะไรจะได้เปลี่ยนไปเลย ยกอ่ะ ลูกปลานั้นน่าจะยังไม่ตายครับผมไหนลองพายไปดู เนี่ยครับผม โอ้ย หลังแรก ลูกปลายังไม่ตายครับผมยังแข็งแรงดีเนาะ นั่นครับผมนั่น ไปครับผม เดี๋ยวหลังไหนมีอาการผมจะถ่ายให้ชมครับผมเนาะ เบ็ดประมาณ สามสิบคัน ใส่ไม่หมดครับผม สามสิบกว่าคันแหละครับผมเบ็ดที่ใส่ไว้ นู่นโดมข้างหน้า โอ้อยู่เหมือนเดิม หลังนี้ง้างครับผมเมื่อกี้ โอ้ ไหนโดมพายเข้ามา เบ็ด ดูครับผมดูตัวเบ็ดเนาะ นี่ครับ ง้างเลยครับผม เบ็ดไม่เหมือนเดิมครับผม <laughs> เบ็ดไม่แข็ง ไปครับ ไปกันต่อ หลังนี้ปลากระดีตายครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อออกครับผม นี่ จับจากแทะ นี่โดดอีก นี่ครับ ไปดม ฝั่งนั้นมีอาการครับผมนี่นั่นนั่นคันตั้งๆครับผม โอ้ดึงใหญ่เลยครับแนวที่ตักที่ตัก ไม่รู้ปลาอะไรครับผมเดี๋ยวลุ้นก่อน โอ้ไปดมพายเข้าไป อุ้ยไอช่อนใหญ่ครับผม ฟับ เด็ดนี่ครับผม แต้มแรกของค่ำคืนนี้ เป็นโล <laughs> มีโลครับตัวนี้ บนตึ๊บเลย เดี๋ยวผมเก็บปลาครับผมเนาะนี่เนาะแต้มแรกของคืนนี้ครับผม เอาวะไม่แห้ววะโดม <laughs> อุ้ยตัวเบลอเลย เก็บปลาครับผมเนาะ นี่ ครับผม ติดตัวเดียวครับผมติดปลาช่อนตัวเดียวเองครับผมคืนนี้เนาะ นี่ครับเนาะตัวปลาช่อน โลได้โลอยู่ครับนี่ตัวนี้ นี่ครับ อ้วนตึ๊บเลยครับนี่ เดี๋ยวจะปล่อย พวกปลากระดีพวกนี้ครับผมปล่อย ทิ้งไว้เนาะปล่อย คืนปล่อยมันลงน้ำไปครับผมไม่ได้ดักแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าแล้วครับมากู้อีกรอบนึง นี่ครับผมปลาช่อนเนาะ เดี๋ยว เจอกันตอนเช้าอีกรอบครับผมเนาะ อย่างว่าครับผมหมายนี้ไม่ค่อย เหมาะเท่าไหร่ครับผมไม่เหมือนหมายบ้านหลังสูงปลากาย ตรงนี้ก็ส่วนมากก็จะเป็นปลาช่อนอย่างว่าครับผมปลากายไม่เห็นมีตัวขึ้นเอาไป เดี๋ยวเจอกันตอนเช้าครับผมเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านครับผม เช้านี้เราเจอกันเดี๋ยวมาลุ้นพร้อมๆกันครับผมว่า จะหมานสักกี่ตัวครับตอนเช้าแต่คืนนี้ได้แล้วแหละครับผมตัวหนึ่งโลกว่าๆปลาช่อน ดูหัวเลยครับผม หัวยังกับงูจงอางเลย <laughs> หัวแตกเลย เดี๋ยวเจอตอนเช้าเจอกันตอนเช้าครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดียามเช้าครับผมเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นดูครับผมเช้านี้จะหมานไหมครับผมเมื่อคืนก็ติดไปตัวเดียวครับผมติดปลาช่อนไปตัวหนึ่ง หมายสวยครับแต่ว่าไม่สวยตรงที่ว่าตะข่ายเยอะเนี่ยแหละครับผม หมาย อ่างของใหญ่ครับผม นี่ ผมดักไว้ในอ่าวนี้ครับ ดักไว้ได้แค่ครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงนี่มีแต่ ตะข่ายครับผม <laughs> ยาวเลยเลยย้ายมาดักทางนี้ครับผม เบ็ดก็ดักไม่หมดครับผม ดักประมาณสามสิบน่าจะสามสิบกว่าคันเนี่ยแหละครับผม ไปครับผมเดี๋ยวติดตามกันดูเนาะว่าเช้านี้จะมีสักกี่ตัวครับผม มีเราสักตัวหรือเปล่า ปลายังอยู่ยังแข็งแรงดีอยู่ครับผม เดี๋ยวเก็บ ย้อนกลับไปนู่นครับผมเนาะ หลังไหนมีอาการเดี๋ยวจะถ่ายชมครับผม <laughs> ไม่มีอาการแล้วมั้งผมว่าเนี่ยเช้านี้สงสัยจะหมานแค่ตัวเดียวเมื่อคืนแล้วมั้ง เนี่ยครับผม ลูกปลายังดิ้นอยู่เลยครับนะนะ นั่นนะดูเหยื่อผมยังแข็งแรงดีอยู่เลยอยู่ได้ทั้งคืน <laughs> ปลาไม่กิน ชายป่ามันมีแต่ตะข่ายครับผมชายฝั่งเนี่ย นะดูลูกปลาผมนี่ โอ้ ตายแบบนี้ หมายบ้านหลังสูงนั่นก็ตอนเข้าไปผักตบปิดทางเข้าครับหมดครับผม เดี๋ยวดมเก็บแต่หลังนี้เลยเนี่ยครับผมดูลูกปลายังแข็งแรงดีอยู่เลย เก็บเบ็ดครับผม เฮ้ยแย่เลยครับผมคลิปนี้ <laughs> เก็บมาจนเนี่ยครับผม หลายคันแล้วครับนี่ เหลือจาก มุมเนี่ยครับผมไปหารถจอด ตะข่ายเยอะครับผมยังว่าปลาไม่ติดเลยครับผมนี่โดมคันหนึ่ง อยู่เหมือนเดิมครับผมนี่ นะลูกปลายังแข็งแรงดีครับนะลูกปลา ดูครับผมเนี่ย ปลากระดียังดิ้นดีอยู่ครับผมแต่ไม่มีปลากินเบ็ด โอ้ ไม่เหมือนหมายบ้านหลังสูง ถ้าเกิดว่ามันไม่มีตะข่ายมันก็อาจจะมีตัวแล้วครับผม เพราะตะข่ายเขาขึงรอบไปหมดเนาะ ไปดมเอาเรือออก ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ชมกันหรือเปล่าครับผม ในคลิปนี้ของเช้านี้ครับผมเมื่อคืนก็ได้ไปตัวเดียว นั่นก็อยู่เหมือนเดิมหลังนั้น นี่ครับผมเดินทางมาถึงหลังสุดท้ายครับ <laughs> อยู่เหมือนเดิมครับผม ไม่หมานเลยครับเช้านี้เนาะ ไปต้มพายออกนั่นรถจอดอยู่นั่นครับผมนั่น ดูน้ำครับผมน้ำเหมือนจะเสียด้วยนะเนี่ยผมว่าเนี่ยมันออกเป็นสีอย่างเงี้ยเนี่ยครับ เมื่อก่อนยิงปลานิลอยู่ป่าปาล์มถ้าเกิดเจอน้ำอย่างนี้เนี่ยหนีเลยครับผมเนี่ยอย่างนี้ปลาไม่ล่องแน่นอนไม่ลอยเลยแหละครับเนี่ยแบบนี้น้ำสีอย่างนี้ครับ คลิปนี้ก็เหมือนพา พี่น้อง เอฟ ซี มาบรรยากาศ <laughs> ไม่ได้ปลาผมได้ตัวเดียวเมื่อคืนเช้ามาก็ไม่ได้เลยครับผม ตะข่ายเยอะครับผมนะทุ่นตะข่ายทั้งนั้นเลยครับนั่น เนี่ยเนี่ยหลักนะครับผมยาวไปนู่น ล้อมรอบไปหมดครับตะข่าย ตัว ติดตัวเดียว เดี๋ยวไว้แก้มือใหม่ครับผม เดี๋ยววันหน้า หาลูกเอ้ยหาปลากระดีไม่ใช่ลูกปลากระดีเดี๋ยววันหน้าหาปลากระดี ใหม่ครับผมเดี๋ยวไปดักหมายบ้านหลังสูงนะครับผมตรงนั้นปลากายค่อนข้างที่จะ ขึ้นน้ำดีครับผมตรงนี้ไม่มีตัวครับผมไม่เห็นมีตัวขึ้นเลยเนาะตั้งแต่ตอนเย็นที่ผมมาดักแล้ว แล้วก็ตอนเช้ามายืนดูก็ไม่มีตัวปลากายขึ้นครับผม ไปครับผมเดี๋ยว เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ต้อง ลากันแบบแห้วๆเช้านี้แห้วๆเลยครับผม <laughs> ไม่ติดสักตัวจริงๆครับผมนี่ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้าครับผมท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องพรานหมีด้วยครับผมเนาะ ไปครับเท่านี้ก็เอาไว้วันนี้คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เลยเจอกันใหม่ครับผมครับสวัสดีครับผม